ครับมาเบรกที่2นะครับเดี๋ยวจะให้คุณอาลีนะครับได้เล่าข้อเท็จจริงถึงปัญหาความเดือดร้อนของพวกเราชาวไร่ชาวนาเนี่ยนะ ต่อจากเบรกแรกนะครับเอาเชิญคุณอาลีเลยครับมาเรื่องประเด็น
ครับผมต้องขอขอบคุณท่านสสอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เรียนท่านผู้ชมว่าเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยการช่วยเหลือเยียวยาของพี่น้องเนี่ยเมื่อเราประกาศเป็นนโยบายมาแล้วว่าเราจะหาหนทางช่วยเหลือเกษตรกรของพวกเรา ไอ้พี่น้องเกษตรกรพวกผมในฐานะผมเป็นผู้นำตรงนั้นก็สอบถาม เมื่อสอบถามเนี่ยการทำงานของผมเนี่ย มันไม่ได้รับมาความเป็นจริงว่าจะช่วยไร่ละ 1,000 คือไม่เกิน15 ไร่
ก็ยังดี
15,000 ก็ประกาศเป็นออกโทรทัศน์ออกมา
โทรทัศน์ผมก็ดูอยู่
เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อไรหรือมึงไม่ทำงานขอโทษนะครับขอโทษท่านผู้ชมนะ
เสียงในฟิล์ม ว่าไปว่า
ขอโทษนะครับผม ทำไมเองไม่ทำงาน ท่านอาลีไม่ทำงานในฐานะประธานชุมชนและผู้ปฏิบัติงานสภา
เอาเขาก็ต้องมาบี้ดิเพราะคุณเป็นผู้ปฏิบัติอ่ะบอกเอ้ยบางอาลีไหนล่ะว่าจะให้ไร่ละพันน่ะ
ครับ ก็ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องพูดบ่นกันฟังกันท่านสสว่า
เนี่ยผมยังไม่ได้ ครับ
พี่น้องประชาชนของผมในเขตหนองจอกเนี่ยหรือว่าต่างจังหวัดจะเหมือนกับผมด้วยอย่างไรนะผมไม่ทราบแต่ผมทราบในเฉพาะน้องท้องที่น้องท้องที่กทมของผมเนี่ยอันนี้ในเฉพาะตำบลคลอง12ที่ผมเป็นอยู่เนี่ยนะ
กทมเนี่ยนะ
40,000 กว่าไร่ประชาชนชาวเรือชาวนาที่ขึ้นทะเบียน 3,000 กว่าครัวเรือนเนี่ย
ครับ
ท่านสสลองคิดดูว่า 3,000 กว่าครัวเรือนเนี่ย โทรศัพท์เนี่ยผมถึงไม่ใช้โทรศัพท์แบบนี้ไงโทรศัพท์แบบเข้ากดออกดีกว่ามันได้ดับง่ายหูมันได้ไม่ช้า
มันโทรตลอดโทรมาทวงแทนที่จะไปทวงรัฐบาลเขาไม่มีเป้าหมายเขาก็เอากับคนปฏิบัติงานของสภาเกษตรกรถูกไหม็
ใช่หูมันได้ไม่ช้าครับ ก ผมย้ำไปตอนต้นแล้วว่าผู้ที่มีอำนาจเนี่ยถ้าหากว่าเข้ามารับแล้วถ้าทำหน้าที่เนี่ยประกาศนโยบายแล้วถ้านโยบายยังไม่ผ่านเนี่ยอย่าเพิ่งไปประกาศอะไรต่ออย่าไปประกาศอะไรต่อ
ใช่ ประกาศแล้วเป็นความหวังนี่เขาก็หวังจะได้
ครับแล้วก็นี่หยุดนะหยุดให้พี่น้องผมทำนา นะฮะประกาศนะ หยุดให้ทำนาแต่ไม่ได้ห้ามนะผมฟังดูภาษาไทยเนี่ยมันจะเพี้ยนกันไปใหญ่แล้วนะผมก็เรียนแค่ป.4 นะท่านสส
เดี๋ยวเอาเรื่องเก่าก่อนเรื่องที่ว่าเขาบอกว่าจะให้ไร่ละพันนะจะเยียวยาแล้วผลสุดท้ายชาวบ้านก็โทรมาทวงถูกไหม
สรุปไง
เสร็จแล้วสรุปแล้วก็คือไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าเป็นคนชาวบ้านพูดแล้วไม่ทำเขาเรียกว่าโกหกใช่ไหม
โกหก
แต่
ถ้าเป็นนโยบายแล้ว
รัฐบาลเขาบอกว่าทำไมรัฐบาลไม่ช่วยเหลือ
ครับ
ผู้โกหกเดี๋ยวจะหาว่าแรงไปนะบอกว่าทำไมไม่ช่วยเหลือล่ะครับเคยพูดว่าจะให้
ครับ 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 ไอ้การให้ 15,000 ตรงนี้นะ
อืมไร่ละพัน 15ไร่
ไร่ละ 1,015 ไร่เนี่ย
ลิมิตไว้ด้วยนะ
ที่พี่น้องมาโทรถามเนี่ยคือหนึ่งเวลาไปขึ้นทะเบียนต้องไปนั่งเซ็นรับพี่น้องแต่ละหมู่
อืม ใช่
เอานะเดี๋ยวก็คงได้นะไม่สิ้นเดือนหน้าเดี๋ยวก็ปีใหม่
อืม
เข้าจะ2 ปีจะไม่จะ2 ปีแล้วฮะเงียบเลยฮะ
2 ปีแล้วยังเงียบเลย อืม
อันนี้เป็นความเท็จจริงที่เราไม่ได้กล่าวหาใส่ร้ายใคร
เออถ้าเกิดเป็นชาวบ้านใครมาพูดแล้วให้เป็นคำมั่นสัญญาแล้วไม่ทำก็เลยคนนี้พูดไม่จริงพูดโกหกแต่นี่เป็นคำพูดจากรัฐบาลไอ้เราก็เป็นตัวเล็กๆตัวหนึ่งคอยช่วยปฏิบัติงานเป็นกลไกที่จะประสานระหว่างรัฐกับชาวนา
ครับ ครับ
แต่แล้วพอรัฐบาลไม่จ่ายมาเราก็เป็นหนังหน้าไฟเขาก็มาทวงเอาว่าไหนอ่ะ
มาทวงเอา
คุณเอาไปอมหรือเปล่าทำไมฉันยังไม่ได้เลย
อันเนี้ยอย่างงบประมาณอันเนี้ยนะอย่างงบประมาณตัว
<laughs> ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยผมว่าไม่ต้องไปผ่านหน่วยงาน
อืมใช่เออ
ราชการอื่นเรามีสภาเกษตรจังหวัดของกทมซึ่งแต่งตั้งเป็นพระราชบัญญัติเมื่อปี 2553 เนี่ย
ต้องเชื่อถือแล้วเออ ถูกต้อง
โอนมาสิฮะสภาเกษตรไม่มีเงินเดือนพวกเรานี่จิตอาสาไม่สามารถที่จะไปแบ่งยิกยักของพี่น้องเนี่ยฮะมันขาดเพราะเราต้อง
ใช่
โอนมีชื่อผ่านบัญชีเข้าธกส.เราได้ทำหนังสือส่งไปเลยฮะส่งไปเลยทางหน่วยงานที่มีเม็ดเงินก็ส่งเข้าธกส.ธกส.พี่น้องมารับที่ธกส.เราไม่มีสิทธิ์ไปจับตังค์นะฮะ
ผ่านบัญชีเออ ครับ อืม ครับ ทีนี้พอไม่มาเนี่ยมันก็ความทุกข์ยากก็เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไอ้คนบ้านชนบทเนี่ยแหมไอ้เงินไอ้15ไร่ไร่ละพัน15,000ก็มีค่านะคุณไอ้ชีวิตของเขานี่เขาจะอยู่ลำบากอยู่แล้วนะแล้ว
มันมีค่าตรงนี้นะท่านสส
อ่า อืม
เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลามาให้ค่ารถค่าเกี่ยวค่าข้าวปูค่า
อืม
เคมีอะไรต่างๆเนี่ยนะหมด ก็หวัง 15,000 เนี่ยเพื่อที่จะไปใช้ค่าเช่านาเขาแล้ว 15,000 ไม่มา
คือจะทำ 40 ไร่ก็ไม่ใช่ว่าได้ไร่ละพันทั้งหมดเขาให้แค่ 15ไร่เออ
เปล่า จะทำ 100ก็ได้ 15 ไร่
น้อยๆอย่างนี้ไม่น่าจะไปปฏิเสธเขาหรอกนะแล้วตัวเองก็เคยพูดออกทีวีไว้แล้วว่าจะช่วยจะเยียวยานะ
ครับ
ได้ยินกันทั่วหูเนี่ยได้ยินกันทุกคน
ครับ
แล้วมาวันนี้เนี่ยมันก็เงียบไปแล้วผลสุดท้ายไปทวงถามเขาตกลงเขาจะให้ไม่ให้เออมีไหมมีไปเจอเจ้าที่ไหม
มันทวงถามไม่ได้แล้วเพราะมันเลยขั้นตอนข้ามปีมาแล้ว
อ๋อ เขาบอกว่า เลยระยะเวลา
อ๋อไม่เลยคือหายไปเฉยๆไปแล้ว
หรือไง เงียบไปเลย
เงียบไปแล้ว
ใครพูดอ่ะใครพูดว่ามันเงียบไปแล้วใคร
โอ้
เจ้าหน้าที่ไหมหรือว่า
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ตอบ
เงียบ
เนี่ยก็เงียบไปกันทั้งหมด
เฮ้ยมันงั้นไม่แน่นะลองทวงดูดิ
ถามหา มันเนี้ยเนี่ยถ้าอย่างผมพวกผมเนี่ยนะไปตามหาก็อาจ จะพอคุยต่อรองอะไรกันได้แต่ถ้าชาวบ้านไปคุยเนี่ยผมถามว่าหน่วยงานกว่าจะไปถึงตรงนั้นจะไปตรงไหน
อืม
ขณะพวกผมที่ทำงานนี่ยังมองไม่เห็นเลยนะ
อืม
แล้วก็ท่านสสบอกว่าเหมือน มันหลอก ผมก็ต้องพูดแบบพี่น้องว่าไม่ใช่สสว่าหรือว่าผมว่านะฮะพี่น้องผมชาวนาที่บ้าน คลอง12ตำบลคลอง12เขตหนองจอกบอกมันหลอกมึงมันไม่ให้เรา
อืม
น้ำท่วมคราวที่แล้วเนี่ยนะไร่ละพันกว่าบาท ไร่ละพันกว่าบาท 1,200 เศษๆนะ
รอเป็นแม่สายบัวมันไม่ให้
การช่วยเหลืออุทกภัยเนี่ยนะมันต้องช่วยเหลืออย่างรีบด่วนเมื่อของนี่มันเสียหายหวานจมไปแล้วเนี่ยก็ท่านบอกแล้วนะ
<laughs> รอรอเกิดไป ครับ
ขอร้องนะเดือนพฤษภาเนี่ยอย่าหวานนะขอให้เลื่อนไปอีก2 เดือนพฤษภามิ
เราก็เชื่อฟังเขา
เราก็เชื่อ
ทำตามนั้น
น้ำไม่มีเราก็เชื่อทำตามเขาเลื่อนไปหว่านสิงหา
อืม อืม
น้ำไม่มาได้ยังไงทานสสจมหมด
อืม่ ท่วมหมด
ท่วมหมดแถบคลองตำบลคลอง12จมหมด
แล้วมีการมาสำรวจโดยเจ้าที่ไหม
ก็ เจ้าหน้าที่พวกผมตากแดดตากฝนไป
เกษตรอำเภอ มาดูไหม
เกษตรอำเภอไปดูไปเรียบร้อย
ว่าท่วมจริง
ว่าท่วมจริง
อืม
ไอ้พี่น้องก็ไม่มีข้าวปลูกที่จะหว่าน
อืม
ใหม่
หมดทุนไปแล้วหว่านไปแล้ว
หมดทุน ก็ได้หวังตัวนี้แหละนะได้ละพันนะ เสร็จแล้ววันนี้ผลปรากฏต้องพิจารณาอีก3
ยังไม่ได้
เดือนเพราะว่าหน่วยงานเนี่ยมันล่าช้า
ล่าช้า
3 เดือนพี่น้องต้องไปกู้ดอกยืมสินเข้ามาแล้วมันเกิดความเสียหายแล้วเราจะแก้กันยังไงนี่นะ
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่เราได้สนทนากันเนี่ยนะ
ครับท่านสส
มันเป็นเรื่องหัวอกของชาวนาซึ่งเสียงค่อยเสียงไม่ค่อยดัง ไม่เหมือนหน่วยงานอื่นนะ มีอะไรเนี่ยสื่อเขาจับจ้องกันแต่ของชาวนาเนี่ยนะครับทั้งที่เดือดร้อนจริงๆกระบอกเสียงเขาน้อยมาก รายการของเราจึงได้นำเนี่ยนะฮะคุณอาลีเนี่ยในฐานะที่เป็นชาวนาแล้วก็เป็นส่วนในเรื่องของสภาเกษตรกรเนี่ยได้มาสะท้อนนะครับใน ข้อเท็จจริงนะครับในปัญหาของเขานะครับ วันนี้นอกจากว่าไอ้เรื่องมาสำรวจแล้วจะให้นะแล้วก็ไม่ให้แล้วมีอะไรไหมที่ว่าอยากจะระบายให้ท่านผู้ชม
มัน มีโครงการของรัฐชุดนี้เนี่ยอีกชุดหนึ่ง
ชื่อโครงการ
ชื่อโครงการ ช่วยเหลือครอบครัวเกษตรกรที่หยุดทำนา
หยุดทำนา
ครับก็ไปเข้าโครงการกันแต่ละหมู่แต่ละหมู่นะฮะ
เชื่อฟังเขาเชื่อฟัง
เชื่อฟัง คุณเอาอะไรครับจะเลี้ยงปลา
อืม
คุณจะเลี้ยงไก่เอาเลี้ยงไก่เลยฮะ
อืมอืม
ไก่บ้านละ9 ตัวเนี่ยนะฮะวันนี้ผม ยังมองไม่เห็นไก่
อืม
นะฮะ
พูดไว้นานเองครับเนี่ย
ก็เมื่อเดือนที่พ้นมาเนี่ยไปสำรวจโครงการแต่ละหมู่
อ๋อเดือนธันวามีการมาสำรวจ
ครับ
แล้วก็บอกว่าพี่น้องเกษตรกรจะทำอะไรอาชีพเสริมนะเนื่องจากว่าน้ำปีนี้มันน้อย
ว่าจะ อาชีพเสริม ภัยแล้ง
ภัยแล้งแล้วก็
ครับ
วันนี้ก็มาปีใหม่แล้วนะพูดไว้เมื่อปีกายเดือนธันวานะ
ครับ ครับ ไก่ก็ยังไม่มา
ยังไม่มา
แล้ว
แล้วทีนี้ชาวบ้านก็ต้องมาทวงกับคุณอาลีแล้วถูกไหม
ก็ชาวบ้านเขาไม่ทวงฮะท่านสสขอขัดแย้งคำพูดตรงนี้นิดนึงว่า
ทวงไหม
ท่านสสต้องเข้าใจเนี่ย เป็ดที่เขาไปเห็นมา
อืม
บังเอิญเป็ด ปากมันใหญ่ตัวมันเล็กตีนมันโตเขาบอกมาเลี้ยงแล้วมันจะตาย ไอ้ไก่บังเอิญเนี่ยเขาให้
เป็ดใครให้มาเป็ด
ทางหน่วยงานของ
ทางหน่วยราชการ
หน่วยงานที่มาสำรวจราชการเนี่ย
เอามาเป็ดมาให้เลี้ยง
เอามาให้เลี้ยง
ปรากฏว่าเป็นเป็ดแกนใช่ไหมที่มา
ถามว่าบ้านละ9ตัวเนี่ยมันจะไปทำยังไงมันจะเป็นลำบากกับพี่น้องต้องไปซื้ออาหารมาให้เพิ่มหนี้อีกหรือเปล่าไม่ใช่ช่วยไม่ใช่ช่วยเศรษฐกิจแห้งแล้งนะผมว่านะท่านสสนะ
ใช่ มันกินน่าดูนะเป็ดเนี่ยมันปากมันไส้แผลบแผลบแผลบเนี่ยกินจุ
ครับ บ้านละ 9ตัวไก่ เอามาบางบ้านไข่แทบจะหมดแล้วบางบ้านเนี่ย เพิ่งจะโต ไก่มันประจับมากันแบบไหน
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับไอ้เรื่องการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ถ้าท่านจะนำเป็ดหรือไก่เนี่ยช่วยดูนะฮะไอ้ไก่สภาพดีๆไม่ใช่ว่าเลี้ยงไก่ไข่ไปเอาไก่ที่มันแก่ชราจะหมดไข่นะหรือจะให้เลี้ยงเป็ดไปเอาไอ้เป็ดแกนมาเนี่ยท่านจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยสำคัญที่สุด อย่าไปซื้อไอ้ของหลอยถ้วยนะมายัดให้ชาวนาแล้วก็ไปตั้งเบิกกัน ยังไงที่ของที่ท่านมาในเงินภาษีทั้งนั้นท่านต้องให้เขานี่ไปทำประโยชน์นะครับนี่ผมช่วยพูดให้นะ
อันนี้ที่สสพูดเนี่ยมันผมไม่มีสคริปต์ในใจเลยคือมันมีอยู่ในหัวอกของเราอยู่แล้วว่าถามว่าการช่วยเหลืออาชีพของชาวนาเนี่ยแจกไก่บ้านละ9ตัวเนี่ยมันจะไปเลี้ยงระยะเวลาที่หยุดกันไป 4-5 เดือนได้หรือครับแล้วท่านสสอย่าคิดนะหยุดไป 3-4 เดือนเนี่ยนะ
อืม
มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา5 เดือนหยุดไปหยุดให้ทำนาแต่บอกเลยนะไม่ได้ห้ามให้ทำ
ครับ
ถ้าทำไปพี่น้องเดือดร้อนไหมแรงข้าวไม่ออก5
อ่า
เดือนที่ผมนับเมื่อกี้แล้วพี่น้องไปเริ่มพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
อืม
ข้าวเพิ่งจะออก9 เดือนนะไม่ใช่ประเดี๋ยวเดียว
อืม
เอาไก่9ตัวมาให้ได้กินเดือนละตัวนี่มันแย่แล้วนะ
อืม พอกันไหมไม่พอกัน
มันนะเนี่ยไอ้พืชทดแทนชาวนาเนี่ยผมสรุปง่ายๆมัน 9ตัว9เดือนเนี่ย
ครับ อืม
มันยุ่งตายนะ
อืม
แล้วจะเอาตรงไหนมากินมาใช้
ทำแล้วก็เขาก็เดือดร้อนนะปัญหา
ครับ
อนาคตที่ผมยังมองไม่เห็นเลยนะในเราเล่าสู่กันฟังไว้ถึงว่าจับเข่าคุยกันมาปรับทุกข์กันเนี่ย ผมยังดูอนาคตนี่นะถ้ารัฐบาลไม่หยิบยื่นนะครับไม่มาช่วยเหลือเกษตรกรในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งอาชีพที่เขา ชื่อว่านะเป็นกระดูกสันหลังของประเทศ ได้ทำนาเลี้ยงคนให้คนมีข้าวกินเนี่ยแต่วันนี้อาชีพชาวนาเนี่ยดูเหมือนว่า ไม่ได้ถูกเข้ามาอยู่ในปัญหาที่รัฐบาลจะเร่งมาดำเนินการแก้ไข และเราก็ต้องกินต้องใช้นะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย จะให้เขาไปปรับเปลี่ยนจะไปทำวิถีอื่นนะรู้แล้วแต่มันเป็นไปไม่ได้ คือพูดได้ไงพูดเอามันได้เอาเอ้ยคุณไปทำนู่นทำนี่แล้วทุกอย่างต้องใช้ทุนคุณจะเอาตังค์ที่ไหนไปทำใช่ไหมฮะนี่คือปัญหาข้อเท็จจริงที่ว่าจะไปพูดเอาเป็นมองโลกสวยนะพูดได้แต่มันเป็นไปไม่ได้
ผมไม่ได้เชียร์
ครับ
ใคร ท่านสสนะฮะ
ครับ
อาจจะพูด คาบเกี่ยวสักนิดหนึ่ง
ครับ
ผู้นำของประเทศเนี่ยบอกเลยฮะ ให้ผู้ที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปสำรวจพื้นที่นั้นๆว่าเหมาะสมปลูกกับพืชใดๆทีนี้พอมาปลูกพืชใดๆที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่หนองจอกเราเนี่ย
อืม
ไม่มีความเหมาะสมเลยที่จะปลูกพืชทดแทน นะ เมลอนปลูกลงทุน 150,000ก็เสีย200,000อย่างเงี้ย
โอ้ โห
มันเป็นพื้นที่ดินเหนียวและน้ำชุ่มฉ่ำ
เงิน เงินหนักๆทั้งนั้นอืม
ใช่ พื้นที่ของเราเนี่ยปลูกข้าว หนองจอกก็ต้องสนับสนุนปลูกข้าวถ้าจะไปขุดสวนปลูกพืชทดแทน
อืม
ขุดมะม่วง
อืม
ขุดสวนอีก 7-8 อีก 3-4 ปีเพิ่งจะได้เก็บผลเนี่ยมันไม่ใช่พืชทดแทนแล้วและพี่น้องมันไม่ได้มีค่าเยียวยาเหมือนสวนยางนะคุณปลูกยาง1สวนไอ้1ไร่ผมมีเงินทดแทนไอ้คุณให้
อืม ครับ
2,500 หรือ 2,700 ไอ้นี่ต้องลงทุนไปปลูกมะม่วงถ้าปลูกอย่างอื่นจะเอาไปขายตรงไหนสินค้าตลาดตรงไหนรับรอง ให้ปลูกให้ปลูกให้ปลูกจะเอากันตรงไหน
อืม
ถ้าพี่น้องอย่างบ้านผมเนี่ยวันนี้นะเขาขุดปลาเลี้ยงปลา นะ เขาทำกัน4 ไร่ 5 ไร่ ไอ้นี่มาเลี้ยงพันปลา150 ตัวมันจะกินกันยังไงน้ำก็แรงแล้วก็จะปล่อยปลากันยังไงอันนี้ผมจดมาท่านสสก็ผมเนี่ยไม่ได้นัดก็ผมนะถ้านัดก็ผมเนี่ย
ครับครับ ครับ ปุบปับก็มากันนะอืม
ผมจะพูดแบบเอาว่าฟังชัดๆทีนี้ผมไม่รู้แล้วว่ามากันอย่างเงี้ยเอามาบ่นให้พี่น้องฟังผมดีใจ
ปรับทุกข์กันมาปรับทุกข์เพราะว่าไอ้เราทุกข์แล้วเราเก็บทุกข์ไว้คนเดียวแล้วก็รัฐบาลก็ไม่ทราบ
ปรับทุกข์ดีใจดีใจ ครับ
ออกสื่อเนี่ยช่องของเรานี่คนดูเยอะนะ TV24 เนี่ยเป็น top hit ดีกว่าทั่วประเทศเนี่ยเขาดูช่อง TV24 เยอะ
จะพูดอีกนิดนึงนะ
ฮะ
ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรของกรุงเทพมหานครเนี่ย ได้รวบรวมพี่น้องพื้นที่ขึ้นทะเบียนนะฮะ ที่ขึ้นทะเบียนไปเนี่ยนะฮะ เรื่องหนูกินข้าวเนี่ยนะฮะ บอกเกษตรจังหวัดเนี่ยนะฮะมาดูแลเยียวยาพี่น้องเราหน่อยฮะผลสุดท้ายนะ ไม่รับเรื่องครับ
อืม
แล้วเสียหายไปคนละ20-30 ไร่ไม่รับเรื่องอันนี้เป็นไม่ใช่ว่าพี่น้องชาวนาเราเอาแต่ได้แล้วก็ผมไม่อยากจะฟังหน่วยงานราชการที่มาบอกว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาหรือชาวเรียกว่าเกษตรกรเอาแต่ได้เนี่ยผมไม่อยากจะฟังนะถ้ายังไงเนี่ยเรานึกอย่างเดียวว่า เป็นกระดูกสันหลังของชาตินะเป็นสัตว์
ครับ อนุรักษ์ไว้เถอะนะให้เราได้อยู่ได้
นะ ครับ
ชาวนาเดือดร้อนเพราะไม่มีสตุ้งสตางค์เศรษฐกิจก็อย่างที่เห็นนะซบเซาไปหมดเพราะคนไม่มีตังค์อ่ะใช่ไหม <laughs> ตลาดก็เงียบอะไรก็เงียบเพราะอะไรอ่ะคนไม่มีตังค์ซื้อจะไปตลาดไปซื้ออะไรไม่มีตังค์ใช่ไหม
ก็เราเคยฟังผู้ที่มีความรู้บอกว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ยครึ่งประเทศกว่า
อืม
ถ้าพี่น้องเกษตรกรในบ้านในเมืองนี้ไม่มีเงินจะใช้เนี่ย
ครับ
และสิ่งใดที่มันจะมาเจริญ มากไปได้ใช่ไหมมันก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป แล้วพี่น้องเราวันนี้เนี่ยทำยังไงท่านสส ผมไม่รู้จะบอกกล่าวเล่าฟังยังไงกับ เอากันรัฐบาลเลยดีกว่า
ครับ
ว่าจะช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องชาวนาเราอย่างไรที่ข้าวตกต่ำ
อืม
อย่าไปพูดบอกว่ามันเป็นกลไกตลาดกลไกตลาดทีนี้เราจะทำยังไงอ่ะจะทำยังไงวะ
อืม ให้มันเป็นธรรมให้มันเป็นธรรมหน่อย
ให้มันคุ้มทุนกับพี่น้องได้ทำ
อืม
ลงทุนไปเนี่ยนะฮะ
อืมเหนื่อยใจเลยนะ
บ่นให้ฟังนิดนึงท่านสส
ครับ ลำบาก
เดี๋ยวจะไปลดต้นทุนชาวนานะฮะเดี๋ยวจะไปลดทุนต้นทุนรถเกี่ยวนะฮะไอ้รถเกี่ยวเขาก็เลิกเกี่ยวเขาบอกมึงลดต้นทุนค่าเกี่ยวไม่ไหวค่าก็ลดเกี่ยวนะยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ยนะ
<laughs> เขาก็หยุด
เช่านาของบริษัทหนึ่ง
ครับ
ครับ400 บาทนะ
อืม
ท่านนายกบอกต่อไปนี้นะผมจะลดค่าเช่านานะให้เหลือ 1,500 เท่าด้วยกันไอ้400ผมเลยขึ้น 1,500 เหมือนกันเอ๊ะเนี่ยคำพูดเนี่ยบางครั้งมันต้องเข้าใจ
คือมันไม่ได้แก้ให้ถูกจุดนะก็จะวนกลับมาที่เก่านะครับท่านผู้ชมครับผมจำเป็นที่จะต้องให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้ไปกับผมนะครับว่า
ครับ ครับ
ปัญหาที่เขาพูดกันมากจริงๆนะครับก็คือเรื่องข้าวเปลือกถูกแต่ข้าวสารที่ชาวนาไปซื้อข้าวมากินเนี่ยมันแพง วันนี้จะถอด factor นะครับว่า ข้าวเปลือกเนี่ยมาแปรสภาพข้าวเปลือก1ตันหรือ1เกวียนหรือ 1,000 กิโลเนี่ย มันจะแยกเป็นสัดส่วนอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ผมจะให้ดูตัวอย่างข้าวสุพรรณบุรีและข้าวพิษณุโลกนะครับเอาซูมตรงนี้เลยครับซูม กล้องไหนเอ่ย เห็นไหมเอา ซูมแล้วล็อกค้างไว้ไปเดี๋ยวนะ ครับ นี่นะครับเอาล็อกไว้เลยนะ ครับ ข้าวเปลือกนะครับข้าวสุพรรณบุรีหรือข้าวพิษณุโลกเนี่ยถ้าเป็นมาแปรสภาพปอกเปลือกแล้วเนี่ยนะครับ จะได้ต้นข้าวสาร 5% อยู่ที่ประมาณ510กิโลนะ แล้วก็จะเป็นปลายใหญ่114กิโล ปลายเล็ก24กิโลลำละเอียด90โลนะลำหยาบ30โล แกลบอีก232กิโลนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่เราไปปอกเปลือกเนี่ยในฐานะที่ผมอาชีพทำโรงสีเนี่ย ท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าในโรงสีเขาซื้อจากชาวนาไป1,000 โลเนี่ยเขาจะแยกเป็นอย่างนี้แล้วก็แต่ละสัดส่วนเนี่ย เขาจะไปขายตามราคานะเอาต้นข้าว 5% เท่าไหร่ปลายใหญ่เท่าไหร่ปลายเล็กเท่าไหร่ลำเท่าไหร่ลำหยาบเท่าไหร่แกบเท่าไหร่รวมแล้วนี่นะครับเป็นราคาเท่าไหร่แล้วเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายนะฮะค่าใช้จ่ายที่นี่คือค่าใช้จ่ายในการสีข้าวเนี่ยนะครับเอาจะดูให้ชาร์ตที่2เอากล้องเชิญเลยครับซูมมาเลยนะครับอันนี้เอาออกไปเอาอันใหม่นะ อ๋อนี่นะ กล้องเดิมนะ ครับนี่แหละครับ ต้นข้าว 5% นะครับ510 กิโลเนี่ยนะครับเมื่อ เรามาคูณกับราคาท้องตลาดก็อยู่ที่ประมาณ 11 บาท 50 สตางค์ก็จะได้ ราคาต้นข้าวนี่ที่ 5,865 บาท นะครับ ปลายข้าว114 กิโลนะคูณด้วย กิโลละ 10 บาทก็จะเป็น 1,140 อันนี้ผิดนะตัวเลขสงสัยตอนพิมพ์ผิดนะครับ แล้วก็ปลายเล็กนะปลายเล็กก็24 กิโลก็โลละ 9 บาทก็จะเป็น216 บาทนะฮะ แล้วก็ ลำละเอียด90 กิโลนะจากข้าวเปลือก1เกวียนเนี่ยจะได้ลำขาวนะฮะที่ไปเลี้ยงสุกรเนี่ยโลละ 8 บาทก็อยู่ที่720 บาทลำหยาบอีก30 กิโลนะก็จะอยู่ที่90 บาท แกลบนะฮะ232 กิโลอยู่ที่กิโลละ1 บาทก็จะเป็น232 บาทรวมแล้วนี่ก็จะได้เงินนะฮะต่อ1เกวียนเนี่ยเข้าไปสีแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 8,237 แต่ต้องบวกเมื่อกี้ บวกตัวเลขผิดนะครับแต่กี้นี้มันต้องเพิ่มมาอีกก็อยู่ที่ประมาณ 8,260 บาทนะฮะอยู่ประมาณนั้นนะ แล้วก็มันมีค่าใช้จ่ายนะค่าแปรสภาพของโรงสีโดยทั่วไปแล้วค่าใช้จ่ายประมาณเกวียนละ500 บาท500 บาทนี่ก็มีอะไรฮะมีพวกค่าไฟนะค่าไฟที่มาทำเป็นพลังงานเนี่ยนะครับ แล้วก็ยังมีไอ้ค่า ขนส่งนะฮะที่จะต้องเอาข้าวเนี่ยไปส่งยังโกดังส่งออกนะฮะที่ผู้ส่งออกเขาซื้อเนี่ยนะครับ หักแล้วเนี่ยนะครับก็โรงสีก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 7,700 นะ ดังนั้นนี่หาก พี่น้องที่บริโภคข้าวสารนะครับที่ว่าตามเชลฟ์ของห้างสะดวกซื้อเนี่ย โลนึงมันตอนนี้เราเห็นแล้วว่าท้องตลาดที่ส่งออกเขาซื้อนี่ 11.50 บาท คูณด้วย5 กิโลนะก็อยู่ที่ไม่ถึง60 บาทใช่ไหมแต่ที่เราไปดูในห้างราคาแพง เป็นร้อยเลยเนี่ยหรือ90 บาทเนี่ย อันนั้นโรงสีเขาบอกมานะครับเขาบอกผมมาบอกว่าเวลาไปวางห้างเนี่ยเขาหัก 30% ไอ้ค่าวางขายในห้างเนี่ยเขาหักไป 30% ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยเขาบอกถ้าอยากจะกินข้าวถูกตามราคาส่งออกเนี่ยให้มาซื้อที่โรงสีแหมมันก็ลำบากเหมือนกันนะบ้านอยู่ไกลจากโรงสีนี่จะไปถึงนู่นแล้วซื้อถังเดียวดินะครับผมว่ามันก็ทุลักทุเลอยู่นะครับ นี่แหละครับเป็นเรื่องที่กลไกตลาดเนี่ยผมบอกแล้วว่าระบบเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ ดังนั้นเนี่ยถ้าระบบมันสมบูรณ์นะถ้าชาวนามีทางเลือกเช่นรัฐบาลมีโครงการรับจำนำนะครับเพื่อจะได้มีทางเลือกถ้าราคาท้องตลาดมันถูกเขาก็มาให้รัฐบาลก็รัฐบาลก็บริหารการจัดการไม่ว่าจะไป G2G หรือประมูลในตลาดเกษตรล่วงหน้าผมชอบใจนะครับสมัยที่ท่านนายกทักษิณเนี่ยเคยได้ทำไว้และสำเร็จด้วยนะครับก็คือว่าการขายสินค้าในเกษตรล่วงหน้า สมมุตินะฮะว่าชาวนาเนี่ยแถวหนองจอกเนี่ย ได้ทำนานะครับแล้วเราก็จะต้องให้หน่วยงานเนี่ยโดยรัฐนี่จะเป็นผู้ที่ประสานงาน ไปซื้อเขาล่วงหน้านะครับเอานายกทำนา40ไร่ ปลูกข้าวหอมปทุมใช่ไหมฮะ ปลูกข้าวหอมปทุมขึ้นมาก็สามารถที่จะไป ติดต่อนะครับกับผู้ซื้อนะครับผู้ซื้อที่เขาอยู่ ปลายทางนะว่าเนี่ยอีก4 เดือนคุณมาได้เลยข้าวผมเกี่ยวได้พอดีนะก็สามารถที่จะไป รับสินค้าเพราะว่าเนี่ยมันเป็นทางเลือกนะครับถ้าเราสามารถจะทำไอ้ตลาดเกษตรล่วงหน้า ไม่ว่าจะปลูกอะไรทั้งนั้นแหละครับเกษตรตัวอื่นก็ทำได้ สมัยท่านนายกทักษิณเนี่ยผมชอบนะฮะในเรื่องของการ บริหาร management ในเรื่องสินค้าเกษตรเนี่ยเขาจะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบ ลำไยใช่ไหมมิสเตอร์ลำไยเอาไปจัดการไปขายล่วงหน้า <laughs> นะฮะมิสเตอร์ลองกองนะมิสเตอร์ส้มมิสเตอร์เงาะนี่นะคือแบ่งกันไปเลยนะฮะ กระทรวงพาณิชย์เนี่ยแบ่งเลยผู้รับผิดชอบในแต่ละจังหวัดที่เขาปลูกสินค้าเกษตรตรงนั้น ก็จะเป็นโอกาสนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกร ไม่ใช่ถึงเวลาแล้วเนี่ยนะ มาถึงเขาเรียกว่าอะไรผีถึงป่าช้าต้องฝัง นะชาวนาเกี่ยวสดมานะไม่ขายก็จำใจเพราะอะไรไม่มีไอ้ที่จะไปตากข้าวใช่ไหมฮะต้องไปอบต้องไปอะไรเพราะข้าวเนี่ยมันมีความชื้นนะถึงหน้านี้หน้าแล้งเนี่ยแต่มันก็ชื้นไม่มากเพราะไม่มีฝนถ้าหน้าฝนนี่ความชื้นเข้าไป28 29 30นู่นนะหน้านี้ก็ผมว่าอยู่ที่ไม่น่าเกิน21เต็มที่นะเพราะว่ามันไม่มีแค่น้ำค้างมีความชื้นน้ำค้างดังนั้นเนี่ยการเหมาตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทแต่โรงสีหน้าโรงนี่ที่เขาซื้อข้าวแห้งนี่อยู่ที่ประมาณเกวียนละนะครับเกวียนละประมาณ 7,700 บาทนะครับจากราคาที่ผมโชว์เมื่อสักครู่นะเขาจะซื้อได้ประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าโรงสีไหน ถ้าซื้อกันแพงหูฉี่เลยเนี่ยอยากจะให้ชาวนาต้องไหวตัวทันนะ ก่อนจะไปชั่งกิโลโรงสีเขาเนี่ยท่านไปเช็คจากกิโลสหกรณ์หรือกิโลใหญ่ที่ไหนก่อนแล้วถือตั๋วชั่งไว้นะอย่าไปบอกเขานะถือตั๋วชั่งไว้แล้วก็ไปขายที่ไหนเราก็รู้ไว้ว่าเราไปชั่งมาเท่านี้ถ้าเกิดเขาไปชั่งโรงสีนี่มันต่ำ มันหายไปเป็นหลายๆร้อยโลเนี่ย เปลี่ยนเลยเปลี่ยนโรง <laughs> ถ้าเป็นจะเอาดำเนินคดีก็ยังได้เลยนะเขาเรียกว่าฉ้อโกงประชาชนนะครับมีเพราะวันนี้ไอ้กิโลใหญ่ๆที่ท่านเห็นเป็นจอคอมพิวเตอร์นะมันสั่งเหมือนลูกเต๋ารถนี่วิ่งออกมาจะเอากี่ร้อยโลมันสั่งได้นะใช้รีโมท วันนี้ราคาก็ถูกอยู่แล้วถ้าไปถูกเขาเอาเปรียบเรื่องกิโลตาชั่งอีกแล้วก็โอ้โหสุดๆเลยนะครับแล้วก็ใครที่มาเอาเปรียบชาวนาผมถือว่าบาปหนักนะบาปหนานะเขาทำมากว่าจะได้ข้าวได้ปลามาปีละหนนี่นะครับแล้วก็ไปโกงเขาอีกเนี่ยอย่าทำเลยครับผมว่าให้ชาวนาได้รู้เท่าทันปลูกข้าวปีนี้ได้กี่เกวียนชั่งเลยแล้วก็ท่านก็ไปขายจะไม่ต้องเสียใจไม่ต้องถูกเขาเอาเปรียบนะครับรายการวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการของเรานะครับผมนะครับวันนี้แล้วก็แขกของเราผู้ ที่มาร่วมออกรายการนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ